สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการจูนทีวีนะครับ จูนทีวีดิจิตอลผ่านเสาอากาศนะครับ แต่ front หน้าตาของทีวีมันเปลี่ยนไปนะ ก็เลยมาทำ 2025-26 ให้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ จูนได้ลูกค้าก็จูนเองได้นะครับ ลูกค้าต้องเสียบเสาอากาศไว้รอก่อนนะครับ เสาอากาศดิจิตอลที่เราซื้อมานะครับแล้วมาเสียบตรงเสาอากาศนะครับ เสร็จแล้วลูกค้าก็มากดหน้า home เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนะครับ ถ้าเราดู YouTube หรืออะไรอยู่อ่ะ มันจะเข้าไปจูนทีวีไม่ได้นะครับ เราต้องไปที่กดหน้า home มาแล้วนะ เราต้องเลื่อนไปที่ทีวีก่อนนะครับ การเชื่อมต่อใช่ไหมมันจะมีคำว่าโทรทัศน์นะครับแล้วกดคำว่าโทรทัศน์ก่อนนะครับ กด home อีกครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนซ้ายมาที่คำว่าการตั้งค่านะครับ เห็นไหมสีขาวที่มันเด้งไปตรงการตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วเลื่อนขวานะครับ แล้วกดเข้าไปคำว่าการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ คือฟอนต์ปีนี้มันจะไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วมันจะเข้าไปการตั้งค่าแล้วก็ไปเจอเผยแพร่ภาพเลย แต่ตอนนี้เราต้องเข้าไปที่เลื่อนมาที่คำว่าทั่วไปและความเป็นส่วนตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วกดโอเคเข้าไปเห็นไหมครับ โอเคเข้าไปเสร็จแล้วก็เลื่อนมาคำว่าการแพร่ภาพเห็นไหมครับกดโอเคเข้าไปนะครับนี่ครับ มันจะขึ้นคำว่าการตั้งค่าปรับแต่งอัตโนมัติ ลูกค้ากดโอเคเข้าไปอีกเลยครับ กดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เริ่มต้นนะครับ มันจะขึ้นช่องมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วลูกค้าก็เลื่อนมาที่สแกนเลยนะครับ แล้วกดสแกนได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ ถ้าช่องนะครับ หรือเปอร์เซ็นต์ข้างบนที่มันเป็นตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าถึง100ก็คือจบนะครับ ส่วนเลขที่ช่องไหนจะเข้าก็คือมันจะมาขึ้นตรงคำว่าดิจิตอลนะครับ ช่องนี้นะครับ พอถึง 100% ลูกค้าก็โอเคได้เลยนะครับ กดตกลงได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าช่องมันไม่ขึ้น ก็ให้ลูกค้าขยับเสาอากาศใหม่นะครับ และจูนใหม่ แต่ถ้ามันขึ้นตัวเลขที่เป็นศูนย์นะครับ ขึ้น 1 2 3เงี้ย แสดงว่าจูนติดนะครับ แถวนั้น ตรงนี้ผมไม่ได้ต่อเสาอากาศไว้นะครับ อันนี้ผมมาสอนวิธีการจูนเฉยๆนะครับ ในตึกอะไรอาจจะรับสัญญาณเสาอากาศไม่ได้นะครับ อาจจะต้องไปนอกอาคารนิดหน่อยนะครับ หรือบางจุดก็แรงนะครับ บางจุดในอาคารก็สามารถใช้ได้ พอถึง100ปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นการสแกนช่องเสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่คำว่าดิจิตอลน่ะ มันจะเป็นตัวเลขศูนย์อยู่ อันนี้คือสแกนไม่ติดนะครับ คือสแกนไม่ได้ แต่ถ้าตรงช่องดิจิตอลมันขึ้น 1 2 3 4 5 7 8 9 10 11 2ถึง36นะครับ อันนี้คือได้แล้ว สแกนได้แล้วนะครับ ก็คือรับช่องดิจิตอลติดนะครับ เสร็จแล้วลูกค้าก็ปิดไปเลย แล้วก็ออกไปเลยครับ ออกจากเมนูตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วช่องดิจิตอลก็จะเข้ามาในตัวทีวีเลยครับ จริงๆการจูนช่องดิจิตอลน่ะมันไม่ยากนะครับ แต่ละปีอ่ะฟอนต์หน้าตาของแอปหรือว่าหน้าตาของการใช้งาน มันจะเปลี่ยนไปทุกปี นะครับเปลี่ยนไปทุกปีผมก็เลยต้องมาทำคลิปให้ทุกปีนะครับเพราะคลิปที่ลูกค้าดูก่อนหน้านั้นมันเป็นคลิป อีกแบบหนึ่งแต่ปีนี้การจูนช่องมันจะอีกแบบหนึ่ง ถ้าลูกค้าคนไหนไม่เข้าใจก็ ลองดูคลิปผมนะครับหรือว่าใครใช้ไม่เป็นสอบถามมาอะไรก็แชร์คลิปผมให้คนอื่นก็ได้นะครับ ทำได้นะ ถ้าทำไม่ได้ก็ไลน์มาสอบถามโทรมาสอบถามได้เหมือนเดิมนะครับเสาอากาศนี่สำคัญนะ เราอย่าไปซื้อของที่มันถูกๆมากบางทีมันรับไม่ติด ที่ผมปักตะกร้าหรือปักลิงก์ไว้ให้มันเป็นของโอเคเลย เพราะผมแนะนำลูกค้าเสาอากาศแบบนี้ตลอดนะครับมันจะใช้งานได้ ดีนะครับแล้วก็รับได้ไกล นะครับไม่ได้ขายของนะแต่ เผื่ออยากใช้ของดี กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดแชร์ก็คือเผื่อใครยังทำไม่ได้ใครยังทำไม่เป็นก็จะได้รู้นะครับว่าทำแบบนี้ สั้นๆแต่ใช้ได้แน่นอนนะครับโอเคคลิปนี้ก็จบแค่นี้ ขอบคุณครับผม